Test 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 โล1 2 3 4 5 6 7 8 9 0โลทดสอบทดสอบทดสอบเสียงทดสอบเสียง สวัสดีครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับศรัทธา channel 1977 ครับพี่น้องครับ ครับวันนี้ก็โชคดีอีกแล้วครับ นี้ก็ได้อาราธนาพระพิฆเนศนะครับเป็นเนื้อหินแกะนะครับผม เนื้อหินแกะทั้ง5องค์นะครับ ได้มานะครับ5องค์นะครับพี่น้องครับ เป็นเนื้อหินแกะ อันนี้เป็นหินแกะนะครับแต่ดูไปดูมาคล้ายๆหยกนะครับพี่น้อง หรือว่าจะเป็นเนื้อหยกนะครับอันนี้ <laughs> นี่แหละครับ ท่านผู้เชี่ยวชาญทางหินทางหยกก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับนี่ครับ เป็นเนื้อคล้ายๆคล้ายๆหยกนะครับ ผมก็ไม่ค่อยสันทัดนะครับกับหยกกับหินนะครับว่าเป็นเนื้อลักษณะแบบไหนนะครับ นี่ครับพี่น้องครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ท่านว่าหยกหรือว่าหินนะครับ อันนี้ผมได้มาจากพี่ๆท่านหนึ่งนะครับให้มา พี่คนนั้นเขาก็เป็นคน ที่ชอบทำบุญอยู่แล้วครับชอบทำบุญสุนทาน แล้วก็ชอบธรรมะธรรมโมชอบไปวัดไปวานะครับผมแล้วที่สำคัญ พี่ท่านนั้นเขาชอบ ทั้งสายนะครับสายเทพนะครับสายเทพเจ้า โดยเฉพาะพระพิฆเนศนะครับผม ท่านก็อยู่กับสายของพระพิฆเนศคนที่นับถือพระพิฆเนศ นี่นะครับ เป็นเนื้อหินแกะนะครับก็เป็นเนื้อคล้ายๆหินแหละครับแต่ผมว่าไม่ใช่หินหรอก น่าจะเป็นหยกนะครับผม ถ้าเป็นหินผมไม่เคยเห็นหินลักษณะแบบนี้นะครับมันออกคล้ายๆ เป็นเนื้อออกเขียวแก่ๆนะครับสีเขียวแก่ๆนะครับผม เป็นแกะเป็นพระพิฆเนศ แกะมือด้วยนะครับเนี่ย แกะเครื่องอะไรครับแต่ใช้มือแกะไม่ใช่โรงงานแกะนะครับไม่ใช่เครื่องจักรแกะ ใช้มือแกะอาจจะเป็นเครื่อง เกียร์หรือว่าอะไรสิวสักอย่างครับแกะ ลักษณะเป็นงาน handmade แล้วครับเป็นงาน handmade สวยงามมากครับ แกะลักษณะแบบนี้ ทั้ง4องค์นะครับ พี่ท่านนั้นก็มอบให้มานะครับผมมอบให้แม่บ้านผมมา สวยงามครับดูเป็นธรรมชาติที่ว่าสวยงามก็ว่าเป็นธรรมชาติ ถ้าเป็นหยกเป็นหินเป็นหินเป็นหยกนี่ถ้าแกะด้วยมือนะครับเป็นงาน handmade ผมยอมรับว่าสุดยอดนะครับผม ยอมรับฝีมือด้วยนะครับถึงจะไม่ปราณีตนะครับเหมือนกับเครื่องจักรทำแต่ก็ดูเป็นธรรมชาตินะครับผมเพราะว่าองค์ขนาดเล็กแกะได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับผม อันนี้ก็เป็น เหมือนกันครับนี่ครับ หินแกะเหมือนกันนะครับก็เป็น จะเป็นหยกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ผมสันนิษฐานว่าเป็นหยกนะครับคนที่ให้มาเขาก็ เป็นของดีเขาบอกว่าเป็นของดีนะครับพี่คนนั้นเขาบอกว่าของดี พี่เขาก็ไม่ค่อยถนัดหยกหรือว่าหินนะครับ ว่าเขาจะไม่สันทัดว่าหินหรือหยกเพราะว่าเขาก็ได้มาจากครูบาอาจารย์อีกทีนะครับ ดูแล้วผมว่าหยกนะครับพี่น้อง ดูนี่กล้องลงกล้องดูผมว่าเป็นหยกแน่นอนนะครับ แต่จะเป็นหยก ชนิดไหนนะครับเป็นหยกขนาดน้ำขนาดไหนนะครับผม จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ครับถ้าแกะเป็นของวิเศษ ถ้าแกะเป็นเทพเจ้าหรือว่าแกะเป็นพระเครื่อง ก็ศรัทธาหมดครับผมจะศรัทธาหมดนะครับผม อย่างชื่อช่องเรานะครับศรัทธา channel นะครับต้องมีความศรัทธา คุณจะเอาไม้อะไรมาแกะเอาหินหรือว่าเอาโลหะชิ้นไหนมาแกะ ผมก็มีความเชื่อมั่นและศรัทธานะครับผมไม่จำเป็นต้องไปถามหาว่าเป็นอะไรมาแกะโลหะอะไรมาแกะนะครับขอให้เรามีความศรัทธาครับมันขึ้นอยู่ที่ใจนะครับ อะไรก็เป็นคุณวิเศษเป็นมีพุทธคุณอยู่ในตัวนะครับ ถ้าเรามีความเชื่อมั่นและศรัทธาอันนี้ก็เป็น แกะเป็นรูปช้างนะครับอันนี้เป็นรูปช้างอันนี้ครูบาอาจารย์นะครับคนละเจ้านะครับให้มา สี่องค์นี้พิฆเนศเป็นเนื้อหยกแกะหรือว่าหินแกะนี้เป็น อีกท่านหนึ่งนะครับให้มานะครับช่วง จะออกพรรษาช่วงออกพรรษาที่แล้วนะครับผมช่วงจะเข้าบุญกฐินช่วงเข้า ฤดูเทศกาลกฐินนะครับ ผมก็ได้ไปทำบุญที่วัดนั้นนะครับผมเป็นไม่ใช่วัดหรอกครับเป็น สำนักนะครับสำนักปฏิบัติธรรมนะครับผม หรือว่าเป็น สำนักธรรมเขาเรียกอะไรล่ะธรรมสถานก็ว่าได้นะครับ อยู่ในเขตขอนแก่นนี่แหละครับได้มาจากขอนแก่น แต่องค์นี้นะครับผมเป็นรูปช้างแกะนี้ได้มา ช่วง ก่อนจะเข้าพรรษามั้งครับเนี่ยหลายเดือนแล้วนะครับ ได้มาจากครูบาอาจารย์ทางขอนแก่นเหมือนกันครับแต่เป็นสายพระป่านะครับ เป็นพระป่า สายธรรมยุทธ์นะครับผม ท่านก็เมตตาให้มานะครับ เป็นเนื้ออันนี้เป็นเนื้อ นี่ผมว่าเป็นหยกครับเนี่ย ผมว่าไม่ใช่หยกก็จะเป็นหินขาวนะครับหินลักษณะออกคล้ายๆหยก อันนี้น่าจะเป็นหยกนะครับเพราะว่าที่ว่าน่าจะเป็นหยกเพราะว่ามีความเงานะครับมีความมันเงา กว่าองค์ สี่องค์ก่อนนะครับ นี่ครับแกะเป็นรูปช้างนะครับผม รูปช้างท่านเมตตาให้แม่บ้านผมมานะครับ ท่านคงจะรู้ว่าแม่บ้านผมไม่กินเนื้อนะครับ แม่บ้านผมเขาจะไม่กินเนื้อนะครับผมไม่กินเนื้อสัตว์ใหญ่นะครับคือเนื้อวัวเนื้อควายเขาจะไม่กินเลย แต่ผมก็กินบ้างไม่กินบ้างครับแล้วแต่ ครับผมเป็นเนื้อ คล้ายๆหินนะครับพี่น้องแต่ดูออกมันวาวนะครับ คือท่านใดที่รู้ว่าเป็นหยกหรือหินก็ เห็นในคลิปแล้วถ้าเป็นรู้ว่าเป็น หยกหรือหินก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับผมให้ความรู้ผมด้วยนะครับเพราะว่าผม กำลังศึกษานะครับว่าหยกกับหินมันจะแตกต่างกันยังไงนะครับ นี่ครับ แต่อันนี้มีความมันวาวนะครับเนี่ยองค์ช้างมีความมันวาว องค์นี้เป็น ออก หยาบๆหน่อยนะครับแต่ก็มันวาวเหมือนกันนะครับองค์พระพิฆเนศ แต่องค์นี้จะเป็นคล้ายๆกับหินอ่อนเลยครับมันวาวนะครับลักษณะแบบนั้นนะครับผม หรือจะเป็นหยกขาวนะครับท่านใดที่มีความรู้ทางด้านหยกหรือหินก็ให้ความรู้ด้วยนะครับผม สวยงามครับถ้าจะเป็นหินหรือหยกก็เก็บอย่างเดียวครับเก็บสะสมนะครับผม อันนี้เก็บสะสมครูบาอาจารย์ให้มานะครับก็เก็บสะสมนะครับพี่น้องครับ เก็บสะสมไว้ แต่สีองค์นี้นะครับผมสีองค์นี้แบ่งให้ได้นะครับแต่องค์นี้แบ่งไม่ได้นะครับองค์ช้างนี้แบ่งให้ไม่ได้ นะครับผมสีองค์นี้แบ่งให้ได้นะครับท่านใดอยากบูชาก็ ในราคามิตรภาพนะครับผมก็จะยินดีแบ่งให้นะครับสีองค์นี้นะครับผม ครับ ผมก็จะเก็บไว้องค์หนึ่งนะครับสามองค์นะครับ <laughs> ไม่ใช่สีองค์นี้สามองค์นี้ผมเก็บไว้องค์หนึ่งนะครับ เก็บไว้องค์หนึ่งเหลือสามองค์นะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับใต้ คลิปนี้นะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง ครับผมท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดถึง คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการพบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ